สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิง Araya Tabcha นะคะ เลขที่ สามสิบสาม ชั้นม สามทับสาม ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพูดเรื่องภัยจากสื่อออนไลน์นะคะ ก็วันนี้ก็จะมายกตัวอย่าง สิบ ตัวอย่างด้วยกันนะคะ เป็นไงก็ไปดูกันเลย หนึ่งนะคะ ถูกกลั่นแกล้งรังแกออนไลน์ค่ะ การที่เด็กถูกล้อเลียน กลั่นแกล้ง แฉ ประจาน ทำให้อับอาย เสียใจ กีดกันออกจากกลุ่มเพื่อนค่ะ สองนะคะ ก็คือถูกติดตามคุกคามออนไลน์ การที่เด็กถูกติดตามความเคลื่อนไหวสื่อโซเชียล เช่น เฟซบุ๊ก หรือ อินสตาแกรม ถูกติดต่อสื่อสารที่ทำให้รู้สึกหวาดกลัว ถูกคุกคาม ไม่ปลอดภัยหรือไม่สบายใจนั่นเองนะคะ สามนะคะ ก็คือถูกหล่อลวงให้พูดคุยเรื่องเพศที่ไม่เหมาะสมค่ะ การที่เด็กได้รับการติดต่อพูดคุย รับส่งเนื้อหาเรื่องเพศที่ไม่เหมาะสม โดยที่เด็กอาจไม่มีความสนใจหรือไม่ได้ร้องขอไม่ต้องการนั่นเองนะคะ สี่นะคะก็คือ ถูกแบล็กเมลทางเพศ การที่เด็กถูกข่มขู่เรียกเงิน หรือแสวงหาประโยชน์อย่างอื่น โดยผู้กระทำใช้ภาพหรือวิดีโอทางเพศของเด็กค่ะ ห้านะคะก็คือ ถูกหล่อลวงทางเพศ การที่เด็กถูกผู้ใหญ่ติดต่อพูดคุย สร้างสัมพันธ์ให้เกิดความไว้วางใจ เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศค่ะ หกนะคะก็คือ เนื้อหาที่ผิดกฎหมายหรืออันตราย เด็กอาจเข้าถึงสื่อลามกอนาจาร การพนัน สารเสพติด อาวุธความรุนแรง สิทธิความเชื่อ ค่านิยม พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เด็กอาจเลียนแบบ ครอบครองหรือเผยแผ่เนื้อหาที่ผิดกฎหมายค่ะ เจ็ด เล่นพนันออนไลน์ การพนันออนไลน์มาในรูปแบบที่เด็กและเยาวชนเข้าถึงง่าย เช่น พนันบอล พนันในเกม สมัครเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อสุ่มรับของรางวัล ทำให้เด็กคุ้นชินกับการพนันและการเสี่ยงโชคค่ะ แปดนะคะก็คือ เสพติดเกมและอินเทอร์เน็ตนะคะ การที่เด็กหมกมุ่นเล่นวิดีโอเกมมากเกินไป โดยปราศจากการกำกับดูแลของผู้ปกครอง ก่อปัญหาสุขภาพจิต สูญเสียค่าใช้จ่าย หันเหจากเป้าหมายด้านการเรียน และอาจนำไปสู่ปัญหาอื่นๆได้นะคะ การใช้เวลาออนไลน์มากเกินไปจนกระทบกับหน้าที่การงาน สุขภาพ การเข้าสังคม หงุดหงิดเมื่อไม่ได้ใช้ ล้มเหลวในการลดเวลาออนไลน์ คือเสพติดอินเทอร์เน็ตนะคะ เก้า ใช้สื่อโดยอายุยังไม่ถึงเกณฑ์ค่ะ การที่พ่อแม่ให้เด็กใช้สื่อออนไลน์เร็วเกินไป ขาดการดูแลชี้แนะ อาจทำให้เกิดผลเสียเช่น เด็กต่ำกว่าสองขวบ ซน สมา สมาธิสั้น ก้าวร้าว นอนไม่หลับ พัฒนาการล่าช้า เด็กอายุยังไม่ถึง สิบสาม ขวบ ยังขาดวิจารณญาณในการแยกแยะข่าวสารข้อมูล การเลือกคบเพื่อนออนไลน์ อาจเชื่อข่าวปลอมข้อมูลเท็จ ถูกหลอกลวง นัดพบ แล้วเกิดอันตรายได้นะคะ สิบ นะคะก็คือ เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเกินไป การเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวอาจทำให้เด็กตกอยู่ในอันตราย เช่น ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ถูกนำรูปภาพไปตัดต่อให้เสียหาย ถูกนำข้อมูลไปแอบอ้าง หรือใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม ถูกติดต่อหรือรบกวนจากคนแปลกหน้า เด็กเล็กอาจถูกลักพาตัวหรือถูกนำภาพไปใช้เพื่อการแสวงหาผลประโยชน์ทางเพศค่ะ ก็สำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย